ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ สวัสดีครับ พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ ลุงตั่นทำคลิป ตอนกลางคืนนะ เพราะว่าพรุ่งนี้ก็ มีภารกิจ ที่จะต้องไปทำนะครับก็เลย หลังจากผลหวยออกลุงตั่นก็วิเคราะห์แล้วก็อัดคลิปให้กับพี่น้องได้รับชมกันนะครับก็ เป็น หวย ฮานอยเนาะงวด วันที่5กรกฎาคมนะครับ วันนี้นะครับ งวดวันที่24นะครับ สูตรที่ลุงตั่นให้ไปนะครับก็เข้า นอย VIP นะครับ61แล้วก็18นะครับ สูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็16กับ18นะครับก็ถือว่า สูตรยังเดินดีอยู่นะครับ สำหรับ วันนี้นะครับลุงตั่นก็ได้ทำการวิเคราะห์อีกเช่นเคยนะครับก็จะนำมา เสนอให้กับพี่น้องได้รับชมกันนะครับก็ เตรียม สมุดปากกา เพราะว่าลุงตั่นก็จะ พูดนะครับให้ฟังอย่างที่ เคยพูดนะครับ วันนี้นะครับฮานอย งวดวันที่25กรกฎาคมนะครับลุงตั่นให้เด่น8เด่น8รูด8นะครับ ส่วน2ตัวนะครับ2ตัวก็คือ64 65 75 83 84 85 01 02 81 90นะครับ ก็กรุณาฟังอีกครั้งนะครับ เด่น8นะครับ2ตัว64 65 75 83 84 85 01 02 81 แล้วก็ 90 นะครับก็10 ชุดเหมือนเดิมนะครับซึ่งก็ตามสถิตินะครับ ที่ ลุงเทียบมานะครับ ออก ไม่ต่ำกว่า2เนาะไม่ต่ำกว่า2หน่อยนะครับก็ แสดงความยินดีกับ หลายท่านนะครับที่โชคดีกันไปนะครับ ก็ ฝาก ดูคลิปนะครับ ทั้งหวยรัฐบาลแล้วก็ หวยลาวพัฒนาด้วยนะครับท้ายนี้ลุงตั่นก็ขอบคุณนะครับพี่น้องที่ ติดตามลุงตั่น มาโดยตลอดนะครับแล้วก็ ยินดีต้อนรับนะครับ FC ที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับก็เหมือนเดิมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่นะครับคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ